วันนี้มีสงครามครับ เราอยู่ในศึกสงครามของเบ็ดมหาเทพ ที่โคตรเท่ทั้งสองเบ็ดครับ ระหว่างเบ็ด Eternal King และเบ็ด Forgotten Fang ครับ เบ็ดคันนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับ คือเบ็ด Forgotten Fang เป็นเบ็ดเขี้ยวฉลามเมกาโรดอนครับ และเบ็ดคันนี้นะครับ สามารถเรียกสัตว์ประหลาดเมกาโรดอนในตำนาน มาเขมือบปลาใต้ท้องทะเลได้ครับ ทุกคนดูนี่ครับ เมกาโรดอนครับ ตัวเป็นๆเลยฮะ โคตรโหด และการอัญเชิญปลาเมกาโรดอนตัวนี้นะครับ ง่ายมาก เพียงทุกคนตกปลาตามปกติเลยครับ แต่ห้ามหลุดออกจากเกจสีขาวด้านล่างเห็นไหม ถ้าเราสามารถควบคุมได้นะครับ เราจะได้ตกปลาแบบ perfect สะสมทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ เมกาโรดอนก็จะปรากฏตัวครับ แถมยังไม่พอนะครับ ปลาที่เมกาโรดอนจับมาให้เราเนี่ย มีโอกาสตัวใหญ่ขึ้น 15-20% ครับ เรื่อง status เนี่ยก็ไม่ธรรมดา ให้ความเร็วล่อมา 45% ให้โชค 125% ความยืดหยุ่นนะครับ 25% และควบคุมนะครับ 0.2 แถบใหญ่มาก ดูสิครับ แถมรับน้ำหนักนะครับได้ไม่จำกัด โคตรโหดครับ เป็นไง เบ็ดคันนี้ Rose of the Forgotten Fang ครับ โคตรเท่ ดูรายละเอียดเขานะครับ สวยมากๆเลย เป็นเบ็ดกระดูกเมกาโรดอนนะครับ โอ้โห โหดมาก จะเรียกก้างก็ยังไงอยู่นะครับ กระดูกแล้วกัน ดูดิ การยื้อนี่โคตรสุดนะครับ ตอนจังหวะเมกาโรดอนเขมือบปลาเนี่ย โคตรเร้าใจครับ เบ็ดคันนี้นะครับ ให้คะแนนในใจ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ แล้วเรานะครับไปต่อกันเลยครับ กับเบ็ดที่ชื่อว่า The Eternal King ครับ เบ็ดของราชาชั่วนิรันดร์ครับชื่อโคตรเท่เลยครับ เบ็ดนี้นะครับ เป็นเบ็ดเพิ่มโชค และรายละเอียดของเบ็ดคันนี้นะครับ สวยมาก แม้กระทั่งตอนตกปลา ดูสิครับ โอ้โห สวยสุดๆครับ ตอนกลางคืนนะครับ เรืองแสง ไม่พอนะครับ ตอนเช้าเนี่ย เมื่อเบ็ดคันนี้กระทบกับแสงแดดครับ โอ้โห ออร่าจับมาก สวยสุดๆครับ และ status ของเขานะครับ ก็ไม่ธรรมดา ถึงความเร็วล่อจะให้มาเพียง 25% นะครับ แต่แลกมากับโชค โชคของเบ็ดคันนี้นะครับ ให้มาถึง 150% แต่ยังไม่พอนะครับ ยังมีการสุ่ม buff ทุกๆ 30 วินาทีนะครับ ตอนที่ถือเบ็ดคันนี้เนี่ย จะมีโอกาส 10% ที่จะได้รับ buff เสริมโชค 150% ครับ นั่นหมายความว่าในบางจังหวะนะครับ เบ็ดคันนี้จะมีโชคพุ่งถึง 300% ครับ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันยังไม่ว้าวใช่ไหมครับ แต่มันไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับที่เราตกปลาพลาดเนี่ย จะมีโอกาสถึง 15% ครับ ที่ครั้งต่อไปจะตกได้ปลาที่ระดับสูงขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นยังไงครับ นี่มันโคตรเบ็ดมหาโชคครับ เป็นเบ็ดของราชวงศ์นะครับ สวยมาก และตอนได้ buff นะครับ จะมีแสงออร่าตอนจับด้วย เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะดูอีกทีนะครับ จะมีแสงออร่าตรงน้ำก่อน และพอตกปลาขึ้นมานะครับ แสงออร่าจะพุ่งออกมาจากน้ำเป็นสีทองครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นหรือเปล่า เป็นยังไงครับ เบ็ดคันนี้ สวยมากไหมครับ ใครชอบบ้างครับ ขอเสียงหน่อยครับ ใครชอบเบ็ดคันนี้นะครับ พิมพ์เลข1ใครชอบเมกาโรดอนนะครับ พิมพ์เลข2ครับ บอกคำเดียวว่าผมเลือกไม่ถูกครับ เท่ทั้งคู่ เบ็ดเมกาโรดอนนะครับ เป็นเบ็ดของเลเวล 750 ครับ ส่วนเบ็ด Eternal King ของเรานะครับ เป็นเบ็ดของเลเวล 650 ครับ เป็นยังไงครับ ถูกใจหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ใครโหวตอันไหนบอกด้วยนะครับ และนี่นะครับคือน้ำจิ้มของอัปเดตใหม่ เรานะครับจะมีการประเมินปลาได้ทุกที่แล้ว แล้วก็มีการเรียกเรือได้ทุกที่ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย